หลังเดียวยังเศร้าเลย
Pray for me. Yes. โอ้เพลง Say a Little Prayer
ก็ ก็เราจะเห็น
มาทางทีมฝันและไฟนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เอ่อเป็นเพลงของเพลงสากลเป็นตะวันตกแต่เราจะทำดีไซน์สำหรับ move ให้เป็นตะวันออกนะคะโดยเฉพาะฝั่งนี้เนี่ยสาวๆเนี่ยจะมีความอ่อนโยนน้อยโดยเฉพาะนันเราก็อยากจะใส่ความอ่อนโยนใน movement ของนันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โชว์ตัว
ค่ะนันค่ะ วี ยี่สิบสอง
บี ยี่สิบสี่ อ่ะ บี ยี่สิบสองโทษ
ค่ะ แล้วก็นะคะ ต้อนรับการกลับบ้านของแตงไทยค่ะเชิญค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ
บีสิบ แตงไทย
เราจะเก็บมุกไว้ก่อนขอเป็นเบลค่ะในนี้
เบ ล บี ยี่สิบสี่ อ่าสามคน
ยืนประชันกันเลยค่ะยืนประชันกันเลยค่ะ นะคะ
เรายัง เรายังเป็นทีมกันอยู่ เราก็ยังแข่งกันเป็นทีมโดยภาพรวมอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เชิญนั่งค่ะ
อ่าเชิญนั่งได้